sửa bởi bố ăn một say đấy sửa nó vò nó sửa nắng vẫn ơn nó ơn sửa nắng như nào này ôi đời đời căn đẹp, căn đúng, đúng. <laughs> Mấy, nó băng nó băng nó băng นี่นะไม่มาฮอดจอดถึงเรียบร้อยเนะาะขึ้นโน้นบ่ได้วาสันพี่น้องก็เลยเอาลงว้ข้างทางกันแหละวาสันเนะาะโตอ,อกราบทักทายสบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเลยเนาะเอาพบปะกับบ่าวจันอีกคือเกา่าพี่น้องเลยหวนลื้นขึ้นมาทั้งเพื่อนของน้องงามอีกคือเกา่าน้องเพื่นเนาะน้องง,งามกะ มาพี่เดะพี่น้องเลยมาอัปเดตเบิ่งทางเฮือนของพ่อปู่มีญาเล่าก่อนเนาะอุ้มลูกผูกเต้าอ,อยู่ทางนี้พี่น้องอสบายดีเดอ้อดีป้าเอาลูกเอาเต้ากินข้าวกินน้ำบ,บัดดาบโด้วยพ่อเพิ่นไปทางใดเด่ะพ่อเนี่อันพ่อพ่อปู่เล่านั่นเพิ่นยุ้งใดก่อป้ปาทางที่ไว้บอกโอ้คัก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 ,กสาพี่น้องเลยอ๋ออีนั่ง อ,อุ้มน่องกันมีโชคคนอยู่นี่เนะาะสบายดีต่อกินเข่าแล้วบ่อันน่องน้อยเพิ่นนี่กินแล้วกินแล้วโอ้พี่น้องกับบอให้เมื่อน,นีเนะาะบอตะปุยอยู่บ้านนี้พี่น้องเลย <c oughs> ใส่แหละพออันพอเท่าพอปู้เพิ่นพี่น้องเลยได้ยินแต่เสียงผ้าเสียงควนอยู่พี่เนะาะเ <c oughs> ออเพิ่นทางที่ไหวว่าทันพี่น้องเลยเตรียมจะ เอามุงนี่แหละว่าฉันเนาะปลูกเคลื่อนปลูกซานเห็นแล้ป้าผู้พี่นอ้องเห็นขมุม่งขมุ่งอยู่เนาะเข้าไปเบิ่งก่อนโอส้สบายดีสบายดีดสบายดีเด้ออ่าแถวนี้บอกอันว่าที่จะปลูกเคลื่อนนะเออเอาทานในข้กากล้วยไปเลยโอ้เมนไปเลยนี่เออตัดออกอันต้นยังก่อนันต้นยังอนี่อันนั่นแหละต้นมงนาว เมนบอกนะมะเกงคือแบบโอ้ต้นมะเกียงมีแล้วไงเอาเอาเวทเอาเนี่ไปพอดีกันไรเออเอาอันนี้เมนได้เอาออกเบ็ดเลยเนาะาปพันบางยั่หันมันบุกเสือหัวฉบับพันเออะน้อยนะพันเถอะน้อยเด้อระวังเด้อเออเออเจอเจอเจโอ้โหต้นยังก่อพ่นเอิญนี่างนี้ต้นอ๋อต้นกระบองเพชรได้พี่น้องเไยเนาะอ๋อระวังเด้อระวังเด้อบุกใส่เสือซ้ำหัน <laughs> อเอ๋อคอยพันธุงเทราหน่อยเนาะเออเทราหน่อยเออเมือนหนึ่งเหมือนหนอันลูกชายยังไปเอาไม้ลงอยู่นเนาะเดี๋ยวจงพากันมาช่วยกันทางเด้อเนาะโอ้ยพี่น้เราไงทางคนเดียวเล่าว่าฉันทั้งนี้ <laughs> เออคอยแปลงเบื้องเนาะอยากให้ลูกชายได้พี่น้องเยเราก็ได้เอาไปกับหญ้ากให้ลูกได้ช่ำขาได้แล้วฮ่าพี่น้เราไง ดูทรายได้ก็ซ้ำเ่าได้แนาะวัชแนกทาได้เลยโอ้อ่าคัทแล้วคลัทแล้วใส่เขาได้เลมี่ยังใส่ให้เนาะเ่ากับโมมี่ซอยตัวเองนี่กับพวกแห้งเลยวัชแนกกินข้าวกินน้ำนะบ่พอจ้ารียบร้อยแล้วกับพี่ช้างมานี่อ้ยกับอันนั้นมกฟ้าฟ้าในเขาดูให้เลยโดยโดยโดยโอ้เนาะอ่าเป็นพวกกันมาม่าปลากระป๋องแหละเนาะ ใครอยู่มันออนกกันนี่เนาะพันเอาพันเอานี่พี่น้องเลยพันช่างนั้นพันกระเฮียวพันกระอันอันนั้นดอกเนาะคอยเด้อคอยเฮ็ดเด้อคอยทางไปพี่น้องหกเนาะโอ้ตกอันเมื่อก่อนมันสิเป็นเฮือนเก่าบ่ออยู่นี่เนาะคือมีเสาเฮือนบอกมีเที่ยงเที่ยงเข้าคอเที่ยงอันนี้นะออเที่ยงหน้าเพิ่นอ๋อเที่ยงเข้าคาไวเข้านะ บนเล่าเข่าเนาะเล่าเข่าเล่าเข่าขาพี่น้องเลยมาเด้อมาพี่เด้อมามาเอาผ้าเอามี้มาทางซอยแน่ซอยกันซอยกันโอ้ยพี่น้องเลยไปหาห้องกันหาห้องสบ้านพนมาอันทางซอยกันโอ้เด้อเอาผู้เออในหัวเจ้าบ่อนี่ โอ oh, ้ส่วนส่วนนั้นส่วนส่วนกล้วยเจ้าอันนี้เน,ะ oh, นะาะอโอ้สิมั่งสิออกมั่งออกเลยแต่เราสิเห็ดบดเลยนี่พี่น้องเลยสิเอามาแถวนี้บ่เออแถวนี้ยแหละแถวนี้ยแหละสิเห็ดเป็นเลิน่นบ้านเลิอ่อนยางเลยเนาะเออเออเบิ่ง<อ>ยังบ่ออกเด้อพี่น้องเลยเพราะว่ายังหกอยู่เนาะเออออเอ้เบิ่งพี่น้องเลยเอิ้ญพี่เอิ้นน้องแถวใกล้แถวเคียงนี่มาซอยแล้วก่อนเนาะเดี๋ยวสิมีของฝากของต้อนให้พี่น้องเลยว่าจนมี ถุงยังซีบอยู่เนาะเดี United ๋ยวสิเอาให้เพิ่อนคอยเห็ดไปคอยเห็ดไปเนาะหญ้างามขนาดพี่น้องเลยหยัดแต่งูแต่งเหงาแล้วเนาะคอยทางเอาเนาะเดโดยวๆพี่น้องเลยเบิ้งออกไปเอิ้ญชาวบ้านเพิ่นก่อนเนาะมาซอยกันก่อนพี่รองเลย ทางเราทางผู้เดียวไวได้นี่เนาะหกชั้นอ้าวโตย่าแต่ง,งูแต่ง,งีแยวแล้วพี่น้องอันนี้ต้นมะแข้งเนาะ,ะต้นมะแข้งมะเขือทางนี้พี่น้อง,ง,องเลยโอ้โหทางด้านก็มาเพื่ออะไพี่น้องไอ้เขาว่าเตียงเขาว่าบุญเพิ่นเนาะ มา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 ซอยกันแน่ซอยกันแน่เรียกวัวเงยชื่อเซลนัยหาข้าวคั่วหาเอิรนอันที่เอิรนน้องเพิ่นมาซอยกันก่อนเพื่อลยเนาะสบายดีเอ้ยเนาะตัวกินข้าวกินน้ำนะบอกเมื้อนี้ใช้อันผัวเจ้าใช้คนไหนเล่นผัวเหยียบเหมยด็ดผัวเจ้าไปใช้อะไรผัวไผ่ผัวเจ้านั่นมีผัวโอ้มึงมีผัวโอ้อันอันเป็นเม่ห้างบอก แค่นั่นแผนเขาบว่าแผนเขาเป็นเป็น,เป,นเป็นแผนเ,<อ>เป็นผู้เบายัางมาท่านด้แตงอยู่น้ำกันยี่ซื้อมาดินกันยี่ซื้อหาเพื่อหาแห้งเงยเนาะมาซอยแล้วเนี่ยพี่น้องไงเนาะมาซอยกันอยู่น้ำกันเนาะเดี๋ยวมื้อนี้วันจันท์มีถุงยังซีบยังมาให้อยู่เนาะมาบุกมาบุกมาบุกพี่น้องไงนี่น <c oughs> เลยวังเด้อวังงูอันโหลดใส่เด้อพี่น้องเอ้าลงมือเด้อพี่น้องไงเนาะทางที่ทางทางไปก่อนม่นี่อ้โตเออโอ้พี่น้องอันนี้เพิ่นทางบ้านเจ้าเอิ้นต้นยังบ่บ้านเจ้าเอิ้ญ อันกกยังเด้อต้นนี่ต้นน้ำพุ่นล่ะนี่มีต้นน้ำเพิ่นเอิ้นเนาะโดยผู้ระวังเด้อบัหเด้อพันธุ์มันปุนาตัวเองแล้วโอ้ยเนาะเลือดไหลแค่อยแพี่น้องเอ้ยแม่นแหละเออบุกบุกบุกพี่น้องเอ้ยต้นอันนี้ต้นอันว่ามากอีหยังก็พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้นนี่บักเหาเนาะบักเหาแม่นแม่นต้นบักเหา อ่นี่เพิ่นไปเป็ดน้ำมันได้ได้ตัวนี้พี่น้องไงเนาะอ่เอาพันธพันลงนี่รถอันเป็นต้นไม้เนาะได้จังเพิ่นตายได้เพิ่นจังจังจูดเนาะอืออ่าหาเหือหาแห้งพี่น้องไงอันอ่าไอ้พันธุ์กัพากันมานั่งเบิ่งอยู่วัสสนาะเอิ้นเพิ่นมาซอยกันอ่าฮิมุกดีใจแหละว่าสันทังงานผู้เป็นพ่อปู่แม่ย่าเราก็ได้พี่น้องไงเห็น luộc, cầm răng xì, lạy huyên, nó, no. oh, ô, thôi thôi thôi, <laughs> phăn huyên nó nồi áo, rồi rồi rồi, nó lại, khám, thằng này. เออ่อเเื้อมีชือ้ยบุเลยเือชือสอบมีอันโไสด้เสือเนาะอเนาะเยเก้อนโไได้เสือนั้งคนอื่นเนาะเออเสือนั้งพีเเน้โอ้ยเดเ้เเระวัง้องระวังบ้อเกพึกอีีพีเเ้ chiều mét bao lênh nhì nó, penn bao lênhแถวนี้ nó, à, lăng cẩm lăng phi đâu ngay, mát nhấp nước khám, gạt, ống con ống con cho, ai nữa, ai yung ai áo nè บางเหยียบน้ำได้ป่ะครับบอดไซค์ฮอตเกิบนี่นะไงไอ้คนบุกมาวนเลยคนเผาคนว่าจะได้ให้มันได้ตั้งเพื่อนตั้งซานอยู่แล้ววาสันมาเด้อมาเด้อมาเด้อสบายดีสบายดีเนาะ ตั้งวินิวว่าเนี่ยนะแนนเพิ่นสิทางแถวนี้แหละให้สิปุ๊กแถวนี้แหละเราอ่ะอ๋อมองนั่นอ่ะโมเมนที่เพิ่นเนาะแมนนง่ายๆว่านี่เป็นอันน้ำอีกยังก็ต้นกระบองเพชรกระบองเพชรนี่ห้วยเนาะใส่มือนี่เรียบร้อยเลยนี่แก้มาแล้วอ๋ตัวเจ็บก็ยังนี่นี่นี่มีหันหนูเพิ่นจักอยู่ในปุ่มนี่ว่าเป็นตายากแค่เออปุ อันนี้ไปเอิ้นเพิ่นมาซอยเมื่อกี้นี่อ่าเพิ่นมานั่งเบิ่งนั่งอยู่ใกล้ๆนี่เอิ้นเพิ่นมาซอยบ่กบุญเลยเนาะอ่าซอยกันร่วมร่วยช่วยกันพี่น้องอยู่งร่วมกันนี่นอกจากเพิ่งผ้าใส่กันเนาะน้ำพิ่งปลาอ่ายังเพิ่นเอิ้นพี่น้องไงน้ำพิ่งเรือเสือเพิ่งน้ำน้ำพิ่งเรือเสือเพิ่งปลาโอ้ยเนาะอยู่งร่วมกันเพิ่งผ้าใส่กันพี่น้องไงเนาะอื่ แนนแนนมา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 อ่าคอยทางไปมือเล็กมือหน่อยเนาะอ้าเดี๋ยววจันไปหาของผ่าของต้อนมาให้เพื่อนสก้อนพี่น้องเลยเนาะอ่ากินข้าวัดกุ้ค้นนะว่ามือนี้ยังอยู่บ่กินแล้วยัง้ขาวตัวแรงนนะยยัังง่ไกิตแรงบบนี้เนาะโดยโดยโอ้โหทุก Rồi อะตกอ้าวโอวางเด้อเนาะอ้าวไป1ฟุสวยงามเอออยู่เฮือนใกล้เฮือนเคียงกันเนาะอันนี้เนาะบ่เออเฮือนเราอยู่ไสอันอ้ายเฮือนเจ้าอยู่ไสอยู่อยู่บ้านมาเอาเชาบ้านงโดยบ้านยังกับบ้านกระทิงบ้านอลงบ้านะลางอลงใหญ่อลงใหญ่เออ มาดินมาเอ็นน้อกันเนาะอันเสาอันเสานั้นสั่งแล้ว่าพ่อเสาทางแรกคืออะไรอ๋อเพิ่นเพิ่นกำลังอันลำเนินอยู่ตอนนี้เนาะเออสีเป้าได้เนี่กับใบโน้อ๋ออันเสาต้นเท่าไรก็เพิ่นวะสี่เชนห่างสี่เชนห่าอ๋อถูกเผื่อพี่น้องเลยจํานวนหกต้นเนาะหกเสาทางบ่เตียงสั่งพี่น้องเลยเออกะกะประมาณจัะมือเสานี่ เมื่อเน oh o, or, ี <S s File, s right well, oh ่ยมาแล้วแหละแหอยู่ตลาดเฮือนเขาเลโอ้เล้วแเลยเอาเปล่าเนี่ก็ได้เลยโอ้เสาเสาก็ได้เลยพี่น้องเลยเอามีแต่ไปเอารถไปแก้วเลยเนาะโอ้แบบนั้นสิพี่น้องเลยคักแล้วคักแล้วเนาะเสาหน้ายังอันนี้หน้าสิบสองบอกหดบ่กสิบสี่หน้าสิบสี่นะเสาเขาเสาเลยรนะโอ้ขนาเสามันใหญ่พอด้วยเนาะเยันหน้าสิบสองไม่เลี้ยงอะ เดยาป้ายเร็วไปเวพุโบพุชโบไปโอเคพี่น <si ้องแอบนเดี Demon> ๋ยวอันบาจันไปหาอันนี้มาฝากมาต้อนทั้งเรากอนเอม่หาื้อเสาอสาก็แล้วและว่าสันโอเคพี่น้องไงเดี๋ยว พ่าจันเอาถุงยังซีบเข้าไปมอบให้เพื่อนกอนสามคนเนาะเพื่อนมาซอยว่าจันพี่น้องเลยทางนี้กะกำลังซีไปเอาไปเอาเสาต่อโอ้เมื่อกี้นี้กะไม่เต้นลงรถเนาะรถจนแตกพ่อจันพี่น้องเลยโอ้เดียวเดียวเดียวเสนาะสิจ่ายเงินให้เพิ่นเลยซะสิพี่น้องเลยค่าเสาอีกเนาะ บ่มีิหยางฝากอย่างต้อนไอ้ทั้งสามคนที่มาซอยเพิ่นเนาะวันนี้กัมีอันนี้แหละพี่น้องกันนี้เนา่ยเนี่ยอยู่แนวกินเด้อเอามือผากลูกผากเมียมีเมียอยู่บ่เจ้ามีแล้วลูกจะคนเด้อสามสามคนพ่อเลยสำเนาสามเนาะพ่ออะไรพอพอพ่อวอพอก้อนดุกนะบาดนี้เนาะยังเช่าอีกอยู่บ่บ่แล้วกินยาญเองพอเช่าเออพอแล้วเลี้ยงเลี้ยงนะนะมีเงินเลี้ยงเลยเนาะ โอ้ยพี่น้องเไงพอดีงามสามคนเนาะเอาเอาเมื่อให้เพิ่นกินเด้อเอานักหนึ่งพี่น้องเลยขอบใจได้เลยที่มาซอยเพิ่นเด้อเนาะนั่นดาบาวนี่ได้撒นี่คือกันบ่ลูกจะค้นเหรเจ้าป้อนนักหน่วงทุลวงในพู้นี้พี่น้องไงฮ่าคนเนาะเชื่อมันกรไดเนี่ยค้นเหตุเออเอาเจอพี่น้องเไงเมื่อให้ต้อนลูกเด้อ ขอบใจหลายๆที่มาช่วยทางพอนอกเงินนั่นเพิ่นพี่น้องเลยเนาะเอาบังค์พี่พูดดิพี่เนาะขอบใจเด้อขอบใจพี่น้องเลยเอาเมื่อให้แม่กินเนาะพูนีิเนาะยังม่มีเมียบ่เจ้ายังโสดยังเลี้ยงอยู่เฮ็นเลี้ยงหอดใส่เลยครับหมอสมหมอส ถามเนี่ยถามข้อมหันเจ้าเนี่ยนาะอยากเป็นยังบันยัยบาดจบมาจบมาเจ้าแม่กันเจ้าอยากกัตะกือบไหมล่ะตะเก้อบปั้นอะไรอยากอยากเป็นอยากเป็นยังเจ้าอยากเป็นนักเลงบอกว่าหวชได้ไหมหนักเลงที่นึงไอ้เนาะบวชจันบวชกล้าขันมหาเพลินแล้วหนักเนร่งอนนงาเนาะอย่างไรก็สู้่ขำด้วยเนาะทุกคนเฮาก็มีข้อมหันกันเบสอ่ะกับสักวันหนึ่งเจ้ากับเหตุข้อมหันเจ้าเป็นจริงได้อยู่ดอกเนาะบวชจันเชื่อพี่น้องเลย กำลังใจให้เนาะโดยสู้สู้สขอบใจขอบใจเออ่อแป๊บเดียวพี่น้องเลยเนาะแป๊บเดียวเฮ็ดเป็นเออตืดโตเอ่อพันออกเบิดโลดนะโมนี่พี่น้องเลยอ่าต้นมะคุ่งนี่ก็พันโลดเนาะเฮ้ยโบได้ด้พี่น้องเบาหยอกเด้วยเพื่อเราจิปลูกได้ชั้นีนี่หน่อยเนาะ หลายปีเดิบพันแล้วนาะว้าวว้เนาะเอาไว้อะไรกินโลดมันเป็นมากเพื่อไม่ใช่เมนจะไปพันมันได้อนี้พี่น้องเลยเนาะบัวค้าคือเอาอยู่พุ่นก็ได้แต่พันทีอ๋อไปก็พันหมากุ่งก็อ๋อมีชิ้นใหญ่เนาะใชได้กินมากได้เลยโอ้ยไปพันเพิ่นนี่เบิดเท่านั้นพี่น้องเลยแล้วขอบใจได้หลายเด้อเนาะพอจะเมื่อก่อนบัดนี้เดี๋ยวมื้อน้ามื้อไหนเพื่อนจะมาเยี่ยมใหม่เด้อโอ้ขอบใจขอบใจพี่น้องเลยไปเนาะยับเด้อผมคำ ยับๆๆเอาให้มันแปนโดแถวนี้เนาะงูเงี้ยวยังบ่มีแปนแล้วอ่ะว่าเอาให้แปนเลยโดยพี่น้องเอ้ยอ่ามาไปจ่ายเงินค่าเสาก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางบ่เตียงเพิ่นว่าจ่ายเลย่ซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวว่าจันอ่าจ่ายให้เพิ่นโลดพี่น้องเอ้ย ่พีทางนี้พี่น้องก็กำลังโอ้ลุมอนนยงังกันเนาะพีะ่น้องไงหน้าเคร่งหน้าเครียดแท้ไหมทางนี้พี่น้องไงเนาะกำลังว่าเรื่องอเรื่องที่หนึ่งรวมออกรวมเงินเรื่องซื้อศฉกซื้อเสาโอ้ใจเงินค่าเสาเพิ่นขาดใจเงินค่าเสาบัตรเรื่องที่ชองเกิดเกิดอุบัติเหตุเก<น>ิดอุบัติเหตุเมื่อกี้นี้ไม่เต้นล้มกระโดดอ้าวโมเนต์ไม่ทนานตายโมเมนต์กบคือเต้นบาดเลย เล่นนกกระโดดโดดปรีตรีนไปยันกระจกรถแล้วเตกโอ้มากครับว่าตะก้าวตะก้าน้ะล้านปลายแล้วว่าเดี๋ยวนี้นี่ยทุกอยู่ประมาณสองล้านนี่แหละไปเปลี่ยนเวรหลุดนะได้พี่เราไงเนาะนี่คาทั้งรดทั้งม้วนจ้างเรานีเลี้นล้านห้าสรุปกันแบลวชาวหาเชนไปเก้ไม่นี่น่ะล้านหนึ่งโดยเป็นล้านห้าเป็นล้านห้าบุพเพ่ช่ำคานั่นเนาะลุกขึ้นได้พี่เราไงเนาะเฮ็ดี้เน้ยชาวนั่นพี่น้องมันเกิดเด้อเออก็มีแต่ ไปฮอไแล้วอันคาสองล้านซองสองล้านองคาแเนะกบกวนั่นลวกคาร่างบวกคาแก่เลยคนละเท่าไรเนาะบาทนบา์เตียนคนละสิบพันบ่เมนเนาะหุ้ยจะมองคนละล้านเอคนละลานเคนละสิบพันกี่่ยใจเดี๋ยวนี้ได้ข่อยกันเป็นใถืนได้ข่อยเนาะขาดทุนเลยจกอีกบาเตียนนั่นดู่ทช่อยน้องคนดูเ้ออันนี ค่าเสาเนาะล้านหนึ่งเซนกีบเด้อออกน้ำกันสามคนเขาเลยนี่ของบัจจันเนาะนี่ของบัจจันเด้อนับบังดูเด้อทางนี้ก็คืออะไรใครย่อยเราก็ได้เนาะทิ้งมิตาเราจะเบิ่งเอาเลิ่มบัติงเด้ออันไม่จะจะป้าไปพิมพ์ทางได้ขอลักเกาได้เนาะพากันแก่พากันคนเห็นไหมช่วยกระพาะเจ้าหน้าห่างไม่ล้ว่าล ในกินในี่ยากกับคำหาหมูมากกับเงินที่เหลือยังน้ำเจ้าอยู่หน่อกับซื้อเนี้ยมามาชูหมูกินน้ำแมนอ่าเพราะว่าเงินลำลากระอยังมีอยู่พี่น้องเลยพี่ซื้อไก่มาต้มซูหมูกินโอ้ยเดี๋ยวไก่ต้มเลยแบบเดี๋ยวทำม้วนเลยนะสามรานกับสามเซนกินอันนี้นี่คืออ่าค่าค่าเสานะลุงไรบางนั่น มัน6ต้นต้นละสี่0นสี่นหคูณหกมันอยู่ตกอยู่2องล้านเจ็ดคูณเองด้บ่เดี๋ยวนี้สองล้านเจ็สนห้ิบพันยจะแม่ได้คิดว่าคูณฝากเป้าเลยบ่น่ะคำมันคำมันเดือใครยุ่งคำมันยันหลวพ่อที่ยอสิลัยลหลังสี่หเนาะคูณหเนาะคูณหองจานจสองล้านเจบวกแช่ว่าบวกหบวกห้าเซนบวกห้าเซนอีก ใส่ใส hey, yeah, ่ยังบม่ได้บวกว่ากินเอาให้ใ right ห้ชมกันก็ได้เสมอครบกันสามด้านห้าอยู่นี่ดูสามด้านห้าอะไรน้ำแส้นตะไครเงินกันยางน้องเพิ่งเสร็จสบายน้ำมูปัจจัยอันนี้ชอยค่าเอารถต่างหากใช่อันนี้ให้ต่างหากเนาะนี่ให้อะไรต่างหากใช่สี่แสนถูกแล้วบอกสี่แสนสี่แสนแล้วอันเหลือเศษนะฮะสี่แสนนี่อะไรเจ้าชอยชอยชอยเว้นรถเด้ออเว้นรถอันนี้นี่เงินค่าเสาค่าเจ้าแก่ไม่ นี่นี่เลยเอ่ามอบให้เจ้าครับทิ้งไปจัดการวายจะไม้สิข้าเมื่อเงาไอขี้เมื่อยมันคําเลยเปิดเสียหอดมาลายมือแลยหน่าเปิดเสียหอดบาทเจ้ากระเบิ้ลเงี่แหละเจ้ากระเลือกเอาตรงงามนี่แหละมาแล้วก็มาไว้นี่เด้อช่วยกันหามาขึ้นมาไว้เท่งนี่แหละตัวไหมันงายเก็บไว้เอาไม้ยังห้องไหวโอยอาวในในกระฝากน่เด้อเนาะขอบใจได้เลยนาะขอบใจได้เลยนาะสบายดีเด้อเนาะโอเคสาธิตดังเลยช่วยนี่เด้อที่มันเป็นรุ่นจัจวไลาย อะเห็นเอื้อยเพิ่นทักน้ำทักมาแต่ใช้ไก่เต๋อบ่อเจ้าไประทักสบายดีเด้อเด้อเป็นนี่ใดเป็นนี่ใดแล้วอาการเป็นอยู่ตอนนี้เนาะหลังจากบูมีนี่บูมี่ชินได้เนาะแต่สบายดีขึ้นก็เก้าเนาะโอลูกไปทา้งหลายเพื่ออะไรเมื่อนี้เอื้อยชื่อนี่ใดก็ฮอลล์รึมไหนเมื่อน่ะซื้อเอียงเนาะ ที่ว่าละเป็นนี่นะพี่น้องได้ปดนี่ให้เพิ่นแล้วมื้อนั้นเนาะโอ้ตักเมื่อยังเมื่อกินบ่ดปซะเมื่อๆพี่น้องเอ้ยอันเดี๋ยวให้บักนี่ไปเอาเอ่อข้าวก่อนเนาะถุงนึงเดี๋ยวว่าจันแว่งให้อีกเด้อถุงยังซีพี่น้องเด้อเนาะเออไปฝูรอเฮือนอยู่พุ่นเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเอาเนาะมือให้แม่เจ้าเด้อโดยนมือเอาดอ่ะพี่น้องเอ้ยอุ้มมืออุ้มมไปอีละ นก็โอเคพี่น้องเลยเนาะสำหรับวันนี้เนาะว่าจกะมาอัปเดตการทางที่ทางทางทางหัวทางส่วนทางม่องทางบอนเตรียมจับกุ๊กจะสร้างเพื่อนให้น้องงามเพื่อนนี่แหละว่าสันพี่น้องเลยเนาะกะถือว่าดำเนินการแน่พี่น้องเลยจ่ายเงินจ่ายค้ำไปหลายล้านตืมแล้วเนาะตอนนี้เนาะแต่ก็ยังมาท่านได้สิ้นสุดทั้งนี้พี่น้องเลยกกองไม้กับกองเอิ้นเทินอยู่บัดที่เนาะ أ, เพิ่นสิพุกจะพูนวาสันพี่น้องเลยอยู่ป่ากล้วยของพ่อตู้ของพ่อปูไม้ญาเพิ่นแล้วแหละวาสันเนาะอ่ะกจังใดก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องเลยเนาะผาดในได้เลยพี่น้องเลยเนาะเข่าเบิ่งข่าวส้มฐานส้มอยู่ทางใดนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกเลยเด้อพี่น้องเลยเป็นกำลังใจให้ทางวาสันขึ้นเ่าพี่น้องเลยเนาะสำหรับวันนี้วาสันขอโตัวลากนพี่น้องเลยขอหัวขึ้นก้าบ้านก่อนบ้านเนาะเกาะกันไม่อีกมื้อหนาได้มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพอนะ <ไป S 1> พี่น้องกันเรสสู่ผู้สู่สคนเ้ยพี่น้องเ้ยสบายดีเนาะ